สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็ขอบอกก่อนเลยว่าเดือนนี้แม่หมอไม่สบายนะคะ ก็เลยได้เสียงมาแบบนี้เนาะ พอดีเส้นเสียงมันเป็นอัมพาตนะ มันก็เลยเสียงแหบนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เสียงเก่าขึ้นมาไหม ถ้าไม่ได้เราก็จะอยู่เสียงนี้กันตลอดไปนะคะ แต่ถ้าพูด ไม่ได้เสียงไม่ออกจริงๆ แผนอนาคตก็จะเป็นให้โรบอทมาพูดแทนนะคะ จะเป็นแบบเสียงเหมือนเสียงซิริพูดแนวๆนั้นนะคะ โอเค ก่อนเข้าไปดูดวงนะคะ แม่หมอก็มีโฆษณามาคั่นก่อนนิดนึงเนาะ ก็นี้ก็เป็นธูปน้องไข่นะคะ ธูปขอโชค ธูปขอหวยนะคะ 1 ชุด 99 บาทนะ เวลาจุดมันก็จะมีเลขขึ้น 3 เลขนะคะ ตรงนี้ 1 ชุด 99 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์ ของแม่หมอมาได้เลยนะ ก็ไลน์แอด ไลน์มีแอดด้วยนะ PHHORO นะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว พิมพ์แปะไว้ ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ใต้คลิปข้างล่างนะคะ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ โอเคมา เริ่ม ภาพรวมเดือนตุลาคมกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงนะคะ ขอโทษค่ะ มาไพ่ใบแรกนะ ไพ่ High Priestess นะคะ ไพ่ราชินีดาบ ไพ่สี่ไม้เท้านะ และก็ไพ่ เจ็ดดาบนะคะ เดือนนี้ ชาวกุมนะ มีเรื่องราวให้จุกจิกหงุดหงิดใจนะคะ เดือนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวโมโห เดี๋ยวก็ใจดีอะไรอย่างเงี้ย ใครที่มีแฟนเป็นชาวราศีกุมเดือนนี้ก็ไม่ต้องงงไปนะคะ เดือนนี้ก็จะหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เป็นนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เดือนนี้ชาวราศีกุมนะ ต้องระมัดระวัง คนมาระมัดระวังคนมาหลอกคนมาโกง ถูกขโมยของ ถูกขโมยทรัพย์สินเงินทองกระเป๋าโทรศัพท์ อะไรพวกนี้ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวกุมต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดนะ เรื่องดีๆก็มีนะ อาจจะได้รับความสำเร็จ ความมั่นคง ใครอยากซื้อบ้าน ก็มีโอกาสที่จะได้หรือจะกู้ผ่านภายในเดือนนี้นะคะ โอเค มาดูเรื่องการงานกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ชาริออน ไพ่หกไม้เท้านะคะ ไพ่พระนะ แล้วก็ไพ่สองดาบนะคะ เดือนนี้ถือว่าการงาน ถือว่าดีนะ เดินทาง ประสบความสำเร็จใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ไปพบปะลูกค้า เป็นเซลล์ ต้องไปคุยปิดจ็อบ ปิดงาน ปิดโปรเจกต์อะไรพวกนี้ ถือว่าการเดินทางของเรา จะได้เขาเรียกว่าได้รับความสำเร็จกลับมานะคะ ใครที่ทำงาน ก็เดือนนี้จะได้เดินทางบ่อยๆนะคะ ไม่ได้อยู่กับที่ ไม่ติดที่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ เดือนนี้ถือว่าเรื่องงานโอเค มีปัญหาอะไรก็สามารถเคลียร์ไปได้ แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องให้ หงุดหงิดบ้าง มีตัวเลือกอะไรเรื่องการงานเข้ามาบ้าง ให้เราเลือกให้เราตัดสินใจนะคะ แต่สุดท้ายยังไงคุณก็สามารถตัดสินใจแล้วก็เลือกได้ถูก อย่างแน่นอนนะคะ ใครที่ทำงาน เป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ ก็ถือว่าเดือนนี้ เหนื่อยแต่ว่าก็ดี มีออเดอร์ เดินทางไปคุยพบกับ partner หุ้นส่วนลูกค้าอะไรเงี้ย ก็สามารถปิด job ปิดดีลได้นะคะ ถือว่าเดือนนี้โอเคเลยนะ แต่อาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าอาจจะมีงานบางงานบางอย่าง หรือมีตัวเลือกอะไรเข้ามา ให้เราต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ตัดสินใจได้ถูกต้องถูกอันแน่นอนนะ ต่อมามาดูเรื่องงานใหม่กันนะคะ ถ้าเสียงเบาไปขอโทษด้วยนะ งานใหม่มาดูกันว่าตกงานอยู่มีโอกาสได้ไหมนะ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่อัศวินดาบ ไม่อัศวินสี ไพ่ราชาดาบนะ 7ถ้วย แล้วก็ไพ่1เหรียญนะ ไพ่ว่าได้นะ มีโอกาสได้งานใหม่ภายในเดือนนี้นะ แต่คนที่คุณจะไปสัมภาษณ์ด้วยนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นผู้ชายดูเขี้ยวๆดุๆหน่อยนะ ก็ต้องเตรียมตัวไปให้ดีนะ ไม่ต้องไปกลัวไปเกรง ถ้าเราแบบ มั่นใจเตรียมตัวมาแล้ว ก็ต่อให้เขาดูแค่ไหนเราก็ฟาดไปนะคะ มั่นเข้าไว้ ยังไงก็จะได้งานอย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ต่อมามาดูเรื่องการเงินกัน 10 ไม้เท้านะคะ ไพ่ Tower 2เหรียญ ไพ่ Hermit อย่างที่บอกว่า ให้ระวัง ถูกหลอกถูกโกงเนี่ยก็ยังต้องระวังนะ บางทีคุณอาจจะแบบว่ามีเรื่องปัญหาการเงินเกิดขึ้นมาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะ อันนี้แม่หมอก็ลงคลิปให้ตั้งแต่ก่อนเดือนตุลาเนาะ ก็ อยากให้บริหารจัดการเงินเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่เดือนกันยาเลยนะ มีโอกาสที่แบบว่า มันมีปัญหาเข้ามารายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบ จุกจิกไม่ทันตั้งตัวฉับพลันต้องใช้เงินก้อนกระทันหันนะต้องระมัดระวังอาจจะแบบว่าเอาไปช่วยเหลือครอบครัว คนอื่นอะไรเงี้ยคนที่แบบคนในครอบครัวคนที่เรารัก ไปช่วยเขาอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นกับตัวเราก็ได้ก็คือต้อง บริหารค่าใช้จ่ายเดือนนี้ให้ดีมากๆเลย มีแววแบบ จะเงินหมุนตั้งแต่กลางๆเดือนไปเลยนะคะ เรื่องเงินนี่เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะ ชาวราศีกุมวางแผนดีๆนะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกันว่า สายเสี่ยงเนี่ยมีไหมโชคไพ่ Wheel of Fortune นะคะ10ดาบ อัศวินเหรียญ แล้วก็7ไม้เท้านะคะไพ่ว่าโชคลาภมีนะแต่ออกแนวทุกขลาภ คุณอาจจะแบบว่าไม่สบายเจ็บป่วยก่อนอาจจะแล้วเลยได้ลาภมาหรือจะได้ลาภมาก็มันจะต้องมี จุกจิกต้องเสียไปง่ายๆก็คือแบบได้โชคได้ลาภอะไรมารีบไปทำบุญก่อนเลยนะคะ จะได้แบบผ่อนหนักให้เป็นเบาในจุดนี้ไปนะ ถือว่าก็มีเกณฑ์ได้อยู่นะโชคลาภต่อมาเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ The Lover ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่8เหรียญ แล้วก็ไพ่เดวิลนะคะ เรื่องสุขภาพอันนี้ก็ ให้ระวังโรค กรรมเก่าเนาะ บางคนอาจจะเป็น ต่อเนื่องมาอยู่แล้ว เดือนนี้มันก็ยังคง เหมือนทรงๆเป็นแบบเดิมต่อไปเนี่ยแหละ นะหรือบางคนก็อาจจะเป็นโรคที่แบบเหมือนโรคเวรโรคกรรม ไปหาหมอหมอก็หาสาเหตุไม่เจออะไรแนวๆเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังตัวนะทำบุญหมั่นทำบุญ ให้ตัวเองนะเยอะๆนะเวลาแบบเจอเหตุเพศภัยอะไรมามันจะได้แบบ จากหนักก็กลายเป็นเบานะคะส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้อะไรเท่าไหร่นะคะก็ให้ไประมัดระวังพวกโรคออฟฟิศซินโดรมเอาละกันเนาะพวกคอบ่าไหล่อะไรเงี้ยอาจจะปวดๆไม่เมื่อย ขยับตัวก็เมื่อยอะไรอย่างเงี้ย เรื่องสุขภาพมีแนวๆนี้แค่นั้นเองนะคะ ก็ถ้าเพื่อความสบายใจก็ไปทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระถนัดแนวไหนก็ไปทำอันนั้นเนาะ โอเคต่อมามาดูเรื่องความรักกันนะคะความรักคนมีคู่เดือนนี้จะเป็นยังไง ไพ่ ราชินีเหรียญนะคะ 3ไม้เท้า เด็กถือถ้วย แล้วก็9ถ้วยนะคะ เดือนนี้ความรักถือว่าชิลๆนะ สบายๆ มีโอกาสได้ไปเที่ยวไปกินข้าว ไปเติมความหวานให้กันนะคะ ถือว่าโอเคเลย ส่วนใครที่อยากจะมีน้องนะ เดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้มีน้องนะคะ ความรักเดือนนี้แบบโอเค มั่นคง ชิลๆ สบายๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ต่อให้ทะเลาะอะไรกัน เดี๋ยวก็ กลับมาคืนดีกันได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะ ต่อมามาดูคนโสดกันว่าจะมีคนเข้ามาไหมนะ ไพ่เดอะซัน 9เหรียญ 6เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ Justice นะคะ ไพ่บอกว่ามีคนเข้ามานะ แต่คุณเหมือน ก็ยังมีความสุขกับการอยู่คนเดียวอ่ะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่ หรือ ก็มีความสุขอะแต่ยังเลือกอยู่ ยังไม่เจอช้อยที่ถูกใจที่สุดนะคะ แต่ดูจากไพ่แล้วอ่ะ จะมีคนที่แบบ โดนแบบโดนใจคุณเข้ามานะ พอได้ไพ่เดอะซันเลยนะ มันจะต้องหนึ่งในนั้นมันจะต้องมีสักคนอ่ะที่มันใช่ที่มันโดนที่คุณแบบรู้สึกว่าเคมีตรงกันพร้อมจะเปิดใจนะ มีเข้ามาแน่นอนนะคะ ต่อมามาดูเรื่อง คนที่เราไปแอบชอบเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหม 1ถ้วยนะ The Star The Fool The Strength ตายแล้ว ได้เริ่มแน่นอนนะ ความรักครั้งนี้คุณมีแววประสบผลสำเร็จมากๆเลยนะ ใครที่ทำคะแนนอยู่ก็เร่งทำคะแนนนะ ใครที่แบบว่าได้แต่มองยังไม่บอกชอบอะไรเขาเนี่ย ก็ลองไปคุยไปบอกชอบดูนะคะ แววไพ่เริ่มต้น ความรักครั้งใหม่มาถึง2ใบเลยนะ ก็ลองดูนะ สู้ๆ ไพ่ว่ามีโอกาสมากๆเลยนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ แล้วก็มาลุ้นกันเดือนหน้าว่า <laughs> แม่หมอจะเสียงนี้ต่อไปไหม หรือมันจะดีขึ้นนะคะ ก็ขอโทษอีกทีหนึ่งว่าแบบถ้าเสียงเบาไปหรือแบบรำคาญนะ ก็ต้องขออภัยไว้ว่ามันได้เท่านี้จริงๆนะคะ โอเค เจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ